สวัสดีครับ พี่น้องประชาชน ชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ เนื่องในสุภมงคลสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ผมพลเอกเกรียงไกร ศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ขอส่งความรักและความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนทุกท่าน และขอเชิญชวนได้ร่วมแสดงความจงรักภักดี ด้วยการตั้งมั่นประกอบคุณงามความดี เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอให้ทรงพระเจริญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และสถิตเป็นพระมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยชั่วกาลนาน ในห้วงวาระวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ที่มาถึงนี้ ผมขอน้อมกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ทุกท่านเคารพนับถือ อีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรอันประเสริฐให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัย พร้อมเป็นกำลังสำคัญร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรค และพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า ด้วยความรักความสามัคคี มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อันจะทำให้เกิดความผาสุกสวัสดีโดยถ้วนหน้า สวัสดีปีใหม่ครับ